บัดนี้วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ แปดสิบสี่ ข้าพเจ้าใน Banthot Chomsawan ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและบทต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อรหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปณินิพุทโธ กุเนหิธรมโนธานิปรมิหิจติสติ ยาวะชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตภูเชมิ รัตนตยังธัมมังจรามิโสทินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุตาราคจันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสักขโมคทัง สักเคกเมจารุเปเกเรสิคารระเตจันลลิเกวิมาเน ทิเประเตจาคาเมตารุวนาคาเนเกอวุตุมิเขเต ภุมาเจยันตุเทวาชลทลวิสเมยกขันธพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมสุนกโลยัมภทันตาธัมมสุนกโลยัมภทันตาธัมมสุนกโลอยัมภทันตา บทที่สี่ บทสวดปุพพาคณมการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปถะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นาทิเมสรณังยังพุทโธเมสรณังรังเอเตนะสัจวะเจนะโสติเมโหตุสัพพทานาทิเมสรณังยังธัมโมเมสรณังรังเอเตนะสัจวะเจนะโสติเมโหตุสัพพทานาทิเมสรณังยังสังโฆเมสรณังรังเอเตนะสัจวะเจนะโสติเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ดบทสวดติรัตนปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนพุทธสรีระจิตังธัมมังนะเมรัตนพุทธวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนพุทธสุสีลทิเตเอตังนะเมเตรัตนังรัตนตยวหังสัมมาสโมสริตาวัตุวิเศษภูตังอัญโยญาณยุตตคุณโยกวสปวตังอสุมิตยมิปิตเทวยถาติทันเตกังวินาตติตเรสมะสัมภเวนะ โลเกกถาจิจะจิเรนจะปะทุตังคัมวิริยานวิสยังอติทุตสัทธังวินโยหิปันทิตาชเนหิวิจัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิกทันจุปลพนิยังเกสันจิสุตุวิธิทังคุณากายตายะ นาเมหิเยวจนะตายสุวิสุตัมปิสมุปสตังมนัสสิสุทธปสาทฐานังปุญญาธิกานามาสมุตตมะปุณณภูมังทุกขปมุจจนามุขาสรนังคตานังปุจระเหสุปรมังอภิปูชนยัง นิพพานาสิสัจฉิกิริยายุปนิสยทังสัมมากิเลสมลโสธนาสิทธิยาจาสาตุหิอัฏฐกุสเลหุปเสวะเนยังปาเนหิจาปิสรนังคมานิยาเมวัตสมาหิตังติรัตนังสรนังคตมหา รัตตินทิวังคานเนสุนมัสสมานาภูเชมจาปิสสสังสุปสันนจิตตาตัทานุปริจริยาจัตถารตาจาปุญเยนะตถาสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสัทธาปิสุวัติโหตุ โยเจทะธรรมวินยมหิปมาณภูโตโลกตระปิสมโยนิยโตสุโภชังตัสโสปนิสยจยายะอยัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิโตสุปสาทการโร บทที่แปดนมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหะมาลาปะกะโทสัมมังวะพุทโธสุขโตอิโมโตมาราสาปสาวินิโมจยันโทปะเปสิเขมังชนะตังวินยังพุทธังวรันตังศิรสานมามิโลกัสสานาทัญจวินายกันจาตันเตชะสาเจชียสิทธิโหตุสัพพันตรายาจาวินัสเมนโตธัมโมทัชโยยตัสสะทุทัสเสสิโลกัสวิสุทธิมะกังนิยนิโกธรรมทาราสาธาริสัตตวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานมามิโมหะปะระลังอุปสันตระหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจาวินัสเมนโต สัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปปุปกิเลสเชตาสันตุสยังสันนิ สัน สันโตสยังสันตินิโยชโกจาสวากขาตธัมมังทิตังกโรติสังฆังวรันตังสีรสานมามิพุทธานุพุทธังสมสีลทิติงตันเตชะสะเตเยสิทธิโหตุสัพพันตรยาจาวินัสเมนโต บทที่เก้าบทสวดนโมการะอัฏฐกคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสีโนนะโมธัมมะธัมมัสสะสวากขาตเสวะเตนิทานโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธาสีลทิฏฐิโนนะโมอมตยรัตสะรัตนตยสสะทุกัง นะโมโอมกาติตัสสะตัสสะวัตุตยสปินะโมการปภาเวนะวิกัจจันตุปะทวานโมการานุภาเวนะสุติโหตุสัพพะนะโมการสเตเชนะวิธิมิโหมิเตชวะ บทที่ยี่สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสวิหารติกเปลวัฏสมิงมาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสถิงปัญญมติหิภิกขุสเตหิสเพเหวรหันเตหิ ทัสหิจโลกธาตุหิเทวตายปุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายภิกขุสังขันจะ อรุโคจตุนังสุทาวสกายิกานังเทวนังเอตระโหสียังโคภควาสเกสุวิหารติกเปลวัฏสมิงมาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสถิงปัจจมติหิภิกขุสเตหิสเพเหวรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตายปุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายภิกขุสังขันจะ ยันโนนามยัมปิเยนะภควาโนเตโนปสังกมยมะปสังมิตวะภควโตสันนิเกปเจกคาถาภสยมาติอาระโคตาเทวตาเสยธาปีนามาภวาปุริโสสมินจิตังวะพหังปสรยปสริตังวะพหังสมินจยะเอวเมวะสุทาเวเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปะทระหังโส อาระโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอทังสุเอกมันตังดีตาโคเอกเทวตาภควโตสันติเกมังกทังอาภาสีมหาสมโยวนาสมิงเทวกยสมกตาอากตัมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังขันติ อาระโคอปราเทวตาภควโตสันติเกมังกทังอาภาสิตตระภิกขโสมระหังสุจิตังอัตโนอุชุกามกังโสสาราทิวาเนตานิกเหตวะอินริยานิรกันติปันติตาติ อาระโคอปราเทวตาภควโตสันติเกมังกทังอาภาสีเจตวะกิลังเจตวะปริคังอิตากิลังโอหจามเมชาเตจารันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติ อาระโคอปราเทวตาภควโตสันติเกมังกทังอาภาสีเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนาเตกมิสันติอภยภูยิงปหายามโนสังเดหังเทวกยังปริเปรสันติเต อาระโคภควะภิกขุมันเตสีเยภุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนเตตถาคตังทัสนายภิกขุสังหัญจะเยปิเตภิกขเวเหสุงอติธรรมทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงไสยธาปิไมหังเอตระหิ เยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติไสยธาปิไมหังเอตระหิ อาจิคิสามิภิกขเวเทวกยานังนามานิกิตยสามิภิกขเวเทวกยานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกยานังนามานิตังสุนาทัสสาทุกังมนะสีกโรธามภาสิสามิติเอวัมพันติติโคเตภิกขุภควโตปัจจสุสุงเอภควาเอตระโวจา สีโลกามโนกัสสามิยถาภูมาตาสีตาเยสีตากิริกปรังวิหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมหังสาภิสัมโนโอทาตามนาสาสุทาวิปัสสนมนาเวลาภิโยปัญจสติยตวะวเนกวเลวัฏเวตโตมัญญีสัทธาสวเกสสเนระเตเทวกยาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโอเตจัตตปะกรุงสุตวะพุทธศาสนังเตสัมปตโรโหยานังอัมโนสานาทัสนังอเปเกสตมัตคุงสหัสสังอราสัตเรงสตังเอเกสหัสนังอัมโนสานามัตสุงอเปเกนตมัตคุงทิสาสปาพุทธาหุง ตันจะสัพพังอภิญญายาวกิตวานาจักขุมาตโตมันเตยสัทธาสาวเกสสเนระเตเทวกยาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโอเยโวหังกิจยิสามิกิระหิอนุปุปโส สัตตสหัสวยคาภุมากบลทวายที่มันโตจติมันโตวนาอันโดยสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสวิติงนังชะสหัสหิมวตายคานานาตวนิโนทิมันโตจติมันโตนาอันโดยสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสวิติงนังสารากิราติสหัสยคานานาตวนิโนทิมันโตจติมันโตวนาอันโดยสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสวิติงนังอิเจเตโสรัสสหัสยคานานาตวนิโนทิมันโตจติมันโตวนาอันโดยสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสวิติงนัง เวสามิตาปัญจสตายคานานาตวนิโนทิมันโตจติมันโตวนะอันโดยสสิโนโมธรรมนาภิกขมังภิกขุนังสมิติวนังกุมิโรราชาเขโกเวปุลสนิเวสนังวิโยนังสัตตสาสังยคานังปยิรุปาสริกุมิโรราชาเขโกโสภคสมิติวนังปุริมันจติสังราชาตตระโทปสาสาติคณพนังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตาสัพพะโวอินทานามามาพลา อิทิมันโตจุติมันโตวนะมันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกขมังภิกขุนังสมิติวนังทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปสาสาติกุมนานังอธิปติมหาราชายสิโส ปุตตปิตาสัพพะโวอินทนามามาพลาอิทิมันโตจุติมันโตวนะมันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกขมังภิกขุนังสมิติวนัง ปัจฉิมันยติสังราชาวิโรปโคปสาสาตินาคนังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตาสัพพะโวอินทนามามาพลาอิทิมันโตจุติมันโตวนะมันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกขมังภิกขุนังสมิติวนังอุตรัญจติสังราชากุโรตปสาสาติยคนังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตาสัพพะโวอินทนามามาพลาอิทิมันโตจุติมันโตวนะมันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกขมังภิกขุนังสมิติวนังปุริมา ทีสังทัตระโททกิเนนวิโรหโกปจิเมนวิโรปโคกุเวโรตรังริสังจัตโรเตมหาราชาสมันตาจตโรริสาทัทนมนะอสังโรวะเนกเรวัฏเวเตสังมายามิโนทัสสะอคุวัญจนิกาสถามายากุเทนโดเวเทนโดวิภูจาวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจักิโนคันโทนิคันโทจาปานาโทอุปมัญโยจาติวสุโตจมาตลิจิตเสโนจคันโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโกเจวติมภโรสุริวัจสะเอเตจัญเยจราชโนคันภาสาราชปิโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง อาทาคุณาภาสนาคาเวสลาสาตาจากากมลสตระอากุปยคาสายาติภิยามุนาตตระทาจาอาคุนาคายสสิโนเอราวโนมหานาโคสปะกสมิติวนังเยนะคาราเชสหสารันติทิปติจาปกิวิสุทจักโคเวหายสเตวนามัจจปตตาจิตราสุปนัยติเตสนมังอภยันตทานาคราชานมาสีสุปนโตเขมมกาสีพุทโธสนาหิวจหิปวหายันตานากาสุปนาสรณมกังสุพุทธัง จิตาวจิระหเทนะสมุทังอสุราสิตาภัทโรวสวเสติอิทิมันโตยสสิโนกาลกัญชามหาพิสมะอสุราธานเวกัสสะเวปจิติสุจิติจะปหาราโทนโมจีสหสัตัญจะผลิปุตตานังสเพเวโรจนามกสันนังหิตวังผลิงเฮวัง สันในหิตวะผลิงเสนังราหุปทมุภากมุงสมโยภานิพัทันเตภิกขุนังสมิติวนัง อาโปจาเทวะปะทวีจาเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวรุณเทวโสโมจายสสะสหเมตกรุณากายกาอาโคเทวายสสีโนทัสเสเตทัสทากายสเพนานาตวนิโนวิธิมันโตจุติมันโตวนะมันโตยสสีโนโมธรรมนาภิกขุหิโคนังสวิติงวนังเวนหุจาเทวสหลีจาสมาจรุเอยมาจันทสุปนิสเทวจันทมคุปรกีตาสุริยสุปนิสเทวสุริยมาคุปรกีตานักตนิปรกีตวะอาคุมันธรรมลาหะกวสุนังวโสเสโทสโกปะกะปุรินทโททัสเสเตทัสทากายสเพนานาตวนิโนวิธิมันโตจุติมันโตวนะมันโตยสสีโนโมธรรมนาภิกขุภิกขุนังสมิติวนังอาราคุณะสาภูเทวาสลามกิสิกขาหรือว่าอริตกาจาโรชาจาอุมาปุพานิภาสิโนวรุณาสหธรรมจะอจุตาจเนจกาสุริยรุจิระอคุอคุวัสวเนสิโนทัสเสเตทัสทกายสเพนานาตวนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนะมันโตยสสีโนโมธรรมนาภิกขุภิกขุนังสมิติวนัง สมนามหาสมนามโนสมโนโสตมาคีตาปทุสิกาอคุอคุมโนปทุสิกาอาทกุหริโยเรวะเยจลุหิตาวาสิโนปรคามหาปรคาอคุเทวายสสีโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานาตวนิโนทิมันโตจุติมันโตวนะโนยสสีโนโมธรรมนาภิกขุภิกขุนังสมิติวนังโสกากรุมหาอรุณาอคุเวคานาสาสหะโอราตกายะปาโมคาอคุเทวาวิจักขนาสธรรมตหระข้าชามิสกาเจยสสีโนทานายังอาคาปจุโนโยทิสาภิวสติทัสเสเตทัสนากายาสเพนานาตวนิโนทิมันโตจุติมันโตวนะอันโตยสสีโนโมธรรมนาภิกขุภิกขุนังสมิตินังเคมิยตุสีทายมกตกาเจยสสีโนสัมพิตกาลมาเสธาจุตินามาจะอาสวานิมารติโนอาโกอาทาโกปรณิเมตาทัสเสเตทัสนากายาสเพนานาตวนิโนทิมันโตจุติมันโตวนะอันโตยสสีโนโมธรรมนาภิกขุภิกขุนังสมิตินังสัตเตเตเทวนิกยาสเพนานาตวนิโนนามันวัญเยนะอาคันชุงเยจเนสติสาสหปวุฒาชติมกิลังโอคตินามนาสวังทะเคโมคตรังนางคังจันทังวาเสตาทิตังสุพรหมปรมัตโตจะปุตไตทิมโตสหสันนังกุมารติโสจะโสปะคสมิติงวนังสหัสพระมโลกรังมหาพระมาปิติตติอุปปโนจติมันโตพิสมากโยยสสิโสทัสเสทาอิสระอคุปเจกวสวัติโนเตสัญจมชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตสิเนเทเวสพระมเกมาราเสนะภิกขมิปัสสะกันหาสามัญยังเอทคณาทพันธารเกนะพนวัตุสามันตาปริวาริธามโวมุญจิตโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสีปรินาตมหจจะสรังกตวนาเประวังยะถาภุสโกเมโกธนายันโตสวิจโกตถาโสปัจจตาวติสังกุโทสยังวเสตัญญาสพังอภิญญายาวกิตวานาจักขุมาตโตมันเยสสาสาวเกสสเนระเตมาราเสนะภิกันตาเตวิชานาถาภิกโขเตจตมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังวิตระเกหิปะกมุงเนสัง โลมัมปีอินชยุงสเพวิชิตาสังขมพยติจาเยสสิโนโมทันติสาภูเตหิสวกาเตชเนสุตาติ บทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตัง อาเสวนาจะพาลนังปณิตานันตเสวนาปุจาจะปุจนียนังเอดมังคลมุตตมังปริโรภเรสวโสจะปุเปจกตปุญญาตาตสมาปฏิทิจาเอดมังคลมุตตมังพหุสัจจันจสิปัญญาวินโยจะสุสิขิโตสุหสิตาเยวจาเอดมังคลมุตตมังมาตาปิตุปัฏฐนังอุทาระสสังโฆนะกุเลกมันตาเอดมังคลมุตตมัง ทานันจารมจาริยาจายตกานันสังโฆนวจา นิกัมมานิเอตมังคลวัตมังอรติวเรติปปามจปนาจสัญญโมอปมาโทจระเมสุเอตมังคลวัตมังคารโวจานิวัตโตจสันตุทิจักตัญญุตากาเลนะธรรมสวนังเอตมังคลวัตมังขันติจโสจสตาสมนันจทัสนังกาเลนะธรรมสักขจาเอตมังคลวัตมังตโพจามรจริยัญจะสัจจะอริยสัจจนาทัสนังนิพพานัสสิกิริยาจาเอตมังคลวัตมังพุทธสโลกธรรมิเจตังยสนกัมปติอโศกังเรจังเขมังเอตมังคลวัตมังเอตาทิสานิกตวานะสัพพทาปปราชิตาสัพพะโสทิงกัจจติตันเตสมังคลมุตตมันเต บทที่สิบสองบทสวดรัตนปริต ยังกินจีวิตังอิทาวาหุรังวาสเกสุวัญญรัตนังวณีตังนโนสมังอติตถาคเตนะธัมปิพุทเทรัตนังวณีตังเอเตนะสเจนะโสติโหตุขยังวิรากังอมตังวณีตังยทัสกสกยมุนิสมัยโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจีธัมปิธัมเมรัตนังวณีตังเอเตนะสเจนะสวัติโหตุยัมพุทธเสโทปริวันเยสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินะเตนะสมุนวิจติธัมปิธัมเมรัตนังวณีตังเอเตนะสเจนะสวัติโหตุเยปุคละอัฏฐสตังปสัทธาจตาริเอตาเนโยกานิหุนติเตตะกินยสุขตัสสะสาวกเอเตสุเนนะมานิพาพลานิธัมปิสังเฆรัตนังวณีตังเอเตนะสเจนะโสติโหตุเยโสปโยตามานาสัทธเนนะนิกามิโนโกตามัสสะนัมหิเตปฏิปทามตังเวขยาลธามุทานิปติงมุจมนายตปิสังเฆรัตนังวณีตังเอเตนะสเจนะโสติโหตุขีนังปุรานังนวังนาทิสัมวังวิรัตจิตยติเกภวสมิงเตขีนาพิชาอวิรุณิชันธานิพันติริรายทายัมปฏิโปตัมปิสังเฆรัตนังวณีตังเอเตนะสเจนะโสติโหตุ บทที่สิบสามบทสวดธรรมบทสาสวัคอัตตาหเวชิตังเสยโยยจยังอิตราปชาอัตทันตสะโพสสานิจังสัญญตจาริโนเนวเทวนะขันธโพนมโรสหพรหมนาชิตังอปชิตังกยราตถารุปสาชันตุโน บทที่สิบสี่บทสวดเกสพุทธสูตรอาสิตามิทังเทนะภควตาชนะตาปัสสตาราตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถาตุมเหมาอมโนสเวนะมาปรมะปรายมะอิติกิรายมะปิตกสัมปทาเนนะมาตกเหโตมานายกเหนะมาการปริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานคันติยามาภปรูปตายมาสมโนโนคโรยะถาตุเมเหอัตนาวจนยะถาอิเมธรรมะอกุศลอิเมธรรมะสาวจอิเมธรรมะวิญญูคารหิตาอิเมธรรมะสมัตตาสมาธินาอหิตายทุกขายสังวัตันติอัตตุเมเหปัจจหยาถายะถาตุมเหอัตนาวจนยะถาอิเมธรรมะกุศลอิเมธรรมะอนวจาอิเมธรรมะวิญญูปสัทธาอิเมธรรมะสมัตตาสมาธินาหิตายสุขายสังวัตันติอัตตุเมเหอุปสัมปชวิหารวิหารยธาติ บทที่สิบห้าบทสวดอุปเนยสูตรอุปนิยติชีวิตามะปมายงชโรปนิตัสสนสันติตานาอิตังพยังมรเนเปขมาโนปุญญานิกยถาธาสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตามะปมายังชโรปนิตัสสนสันติตานาอิตังพยังมรเนเปขมาโนโลกามิสังปัจจเหสันติเปโคโยทกเยนะสังยโมวจายะอุรเจตสะตังตัสสะเปตัสสะสุขายโหติยังชีวมโนปะกโรติปุญญังธโมหวเร รักขติธรรมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงคจติธรรมจารีสัพเพสังขารานิจจติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐาธิปินติทุกเขเอสามโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐาธิปินติทุกเขเอสามโควิสุทธิยาสัพเพธัมมานัตตาติยถาปัญญาปัสสติอัฏฐาธิปินติทุกเขเอสามโควิสุทธิยา บทที่สิบหกบทสวดอปันนกชาดกอปันนกัตถานาเมเกทุติยังหุตกิกาเอตทัญญยเมทวีตังกันให้ยาปนกังอาหุงเอสนายังยติปปะทานิวนานิจารมนุกเจตยานิมนุสาวิยตาชิตาเนตังโคสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมะกมะสัพพทุกขภุมุจจติโยจะพุทธัญญธรรมัญจะสังขัญจะสรณังคโตจตาริอริยสัจจานิสมปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปปะทังทุกขสัจจติกมังอริยัญจะอทังกิกังทุกโขปสมะคามินังเอตังโคสรณังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมะกมะสัพพทุกขภุมุจจติ บทที่สิบเจ็ดบทสวดภัทเทกรัตตคาถาอาทิตังนานวัคมยานาปฏิกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาติตัมบะหินันทังอปทัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอลาไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังเหรังอสังกุปังตังเวทามะนุปโรหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนเงียนไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นหนึ่งเนืองให้ปรุโปร่งเถิดอาเชวกิจมาตปังโกจัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังครันเตนะมเหเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมาทันทิตังตังเวภเตกรโตเตสันโตอจิกเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหละว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปดบทสวดพิณหปัจเจเวคขณปาฐะ ชาราธรรมเมชารังอนาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้อายาติธรรมเมปยาติงอนาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมเมมรณังอนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพเมปิมนาปิหินานาโพวินาโพเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมสโกมิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกเรสามิกัลยาณังวาปะปะกังวาตัสสะทายาโทเวสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปเอวังอามเหภินหังปัจเจเวขิตาพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด บทที่สิบเก้าบทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปตาจนิทุกขาพยาปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกหุตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจามิสัพพตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททัตุสัทธายาสีลังรักันตุสัพพทาภาวนาภิรตาหุตุกัจจันตุเทวตากตาสัพเพพุทธบลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนะรคังวันทามิสัพพโส บทที่ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทานะคาถาหันธรรมยังปฏิทานะคาถาโยปนามเส ยาเทวตาสันติเวหารวาสินีทุเปกเรพุริกเรระหิงระหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุโปจิตาโสริงกรนเตทาวิหารมันทะเล เทราจมจานาวกาจภิกขโวสารามิกาธานาปฏิปัสสกาคามาเจเรสานิกมาเจสราสัปปานะพุทธาสุขิตาภวันตุเต ชาลาภุชาเยปิจาอันสัมภวสังเสราชตาอรโวปปาริกานิยานิกังธรรมปรังปฏิจเตสเพปิตุกสากโรนตุสังขยังธาตุเจรังสตังนโมธรรมทราชปุคลาสังโฆโหตุสมะโควะอัฏฐายจาหิตายจาอเมรกตุสัทธโมสเพปิธรรมจาริโนวุติงสัมปะปุณยมาธัมเมริยปเวทิเต บทที่ยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพปฏิทานคาถาหันธรรมยังปฏิทานคาถาโยปนามาเส ปุญญาสีทานิกตสายานัญญานิกตานิเมเตสัญจภกิโนโหตุสัตตานันตปมานกาเยปิยาคุณวันตาจาไมหังมตาปิตารโยริธาเมจาปิทาวาอัญเยมัชตเวริโนสัตตาติทันติโลกสมิงเตภุมาจตุโยนิกาปัญเจจะตโรการสังสรันตาทวาวาภเวยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนปจานันติเทวาเตสังนิเวทยงมายาทินานาปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสทาโหตุอเวราสุขชีวิโนเขมปทันจะปะโปนตุเตสสาสิจตังสุภา โอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดยังไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยผลให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสม สมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ